สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่ก็คือ Guide วิธีสู้ Seren Seren เป็นบอสที่อยู่ในเมือง Cernium ซึ่งมีเลเวล สองร้อยหกสิบ ขึ้นไป ต้องทำ quest เนื้อเรื่องของเมือง Cernium ให้จบทั้งหมดถึงจะเข้าทำการต่อสู้ได้ ในระดับ Normal จะมีเลเวล สองร้อยเจ็ดสิบ เอช พี ห้าสิบสองจุดห้า ล้านล้าน ระดับ Hard จะมีเลเวล สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านล้าน ระดับ Extreme จะมี เอช พี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านล้าน ค่า Permadeath Rate สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือใช้ค่าเจาะเกราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระดับ Normal กับ Hard จะมี ห้า ชีวิต ส่วน Extreme จะมี แปด ชีวิต Phase แรกจะใช้ Authentic หรือ Sacred Symbol หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ใน Phase สอง จะใช้ สองร้อย หน่วย ผมขอแนะนำว่าควรจะมี สองร้อยห้าสิบ หน่วย เพื่อให้ได้โบนัสสูงสุด ใน สาม ระดับนี้ความเร็วของ Seren ในการโจมตีจะเร็วไม่เท่ากัน ยิ่งระดับความยากสูงขึ้น Seren จะออกท่าจู่โจมไวขึ้น บอสจะมีเกจพระอาทิตย์ที่ถ้าคุณผู้ชมโดนโจมตีจะเพิ่มขึ้น ถ้าคุณผู้ชมโดนจนเต็ม จะทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เป็นระยะเวลา แปด วินาที ซึ่งคำสาปนี้มีวิธีแก้อยู่ สอง วิธีก็คือ Skill Time Distortion ของ Zero และ Blue Aura ของ Battle Mage พอเข้าห้องบอสมาปุ๊บ Seren จะเริ่มใช้ท่ายิงเป็นดอกจันรอบทิศ ถ้าโดนเลือดจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งติดสถานะตาบอด และเกจพระอาทิตย์เพิ่มขึ้นจำนวนมาก ระหว่างช่วงเวลาที่สู้ผ่านไป เลเซอร์จะมีเส้นหนึ่ง ที่มันจะดูเหมือนล็อกโดนตำแหน่งของเราพอดี กับเล็งดักไม่ให้เราหนี และบางจังหวะคุณผู้ชมอาจจะเจอช่วงที่จะต้องกระโดดหลบให้พอดีก่อนที่จะโดนลำแสง หรือบางครั้งก็อาจจะต้องหมอบหลบในช่องแคบๆระหว่างลำแสง ซึ่งก็ขอให้คุณผู้ชมเตรียมตัวให้พร้อมและ reaction ตัดสินใจให้ทันก่อนที่จะถูกโจมตี ต่อไปก็จะเป็นการสุ่ม ถ้าเกิดไม่ได้เข้าใกล้ Seren จะมีโอกาสสูงที่เราจะถูกท่าชาร์จดาบฟันเป็นคลื่นออกมาแบบนี้ ถ้าโดนจะติด stun ประมาณ สอง วินาที ท่านี้เราสามารถหมอบหลบได้ และถ้าเป็นนักเวทก็อาจจะง่ายหน่อย เพราะสามารถหมอบและ teleport เคลื่อนที่ได้ แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่น แนะนำว่าให้ใช้ up jump และใช้ skill เคลื่อนที่ข้ามไปเลย เพราะระยะ skill นี้กว้างมาก และพยายามอย่าโดนท่านี้มากที่สุด เพราะสามารถโดนต่อเนื่อง และเกจพระอาทิตย์จะเพิ่มต่อเนื่องด้วย แต่บางที Seren ก็ไม่ได้ใช้ท่านี้ในจังหวะที่เราอยู่ออกห่างเสมอไป ถ้าจังหวะที่เหมือน cooldown ของท่านี้วนกลับมา หรือเห็น moveset การโจมตีของ Seren ผ่านไปสัก สาม หรือ สี่ ท่า แม้ว่าจะยืนอยู่ประชิดตัวก็จะโดนฟันท่านี้ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ sense และกระโดดอ้อมหลังบอสไปเลย หรือ up jump ให้ทันนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราเข้าใกล้ Seren จะมีโอกาสโดนท่าแทงดาบ วิธีหลบก็คือต้องหมอบลง ถ้าโดนแทงจะเพิ่มเกจพระอาทิตย์เล็กน้อย และเลือดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวะส่วนใหญ่ Seren จะทิ่มเราประมาณ สาม ครั้ง หลังจากนั้นก็อาจจะสุ่มกลับไปเป็นท่าชาร์จฟัน หรืออาจจะเป็นท่าพุ่งแทง ซึ่งท่านี้ถ้าโดนก็จะเลือดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมอบหลบได้ หรือใช้ skill ที่ส่งผลให้เกิดการเพิกเฉย ประเภทการโจมตีนี้ เช่น Showdown ของ Night Lord Weight of Enlil ของ Mercedes จะป้องกันท่านี้ได้ ท่านี้เป็น Super Knockback และเกจพระอาทิตย์จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และก็จะมีอุกกาบาตตกลงมา มันก็จะทำให้เราติดสถานะตาบอดเลือดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มเกจพระอาทิตย์เล็กน้อย อุกกาบาตจะไม่ได้ตกลงมาเยอะ และมีแค่เฉพาะเฟสหนึ่งเท่านั้น ใช้ Dark Sign หลบได้ ต่อไปคือสิ่งที่ทำให้บอสตัวนี้ดูยาก มันจะมีแสงพระอาทิตย์แผ่พุ่งขึ้นมาจากใต้พื้น ถ้าโดนจะเลือดลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และติดสถานะตาบอด พร้อมทั้งเพิ่มเกจพระอาทิตย์จำนวนมาก จังหวะออร่าที่พื้นตอนที่เราเห็นให้พยายามหนีออกห่างๆ ถ้าเห็นระเบิดใกล้ๆตัวเราสักสามเส้น แปลว่าเราจะเริ่มปลอดภัยมากขึ้น อาจจะมีการระเบิดซ้ำพื้นที่เดิม ถ้าหลบไม่ทันจริงๆ ให้ยอมใช้ iFrame ทั้งหมดนี้ก็คือจบเฟสหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเฟสสองนะครับ เฟสสอง เกจพระอาทิตย์ก็จะมีวงกลมซ้อนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้น โดยวงกลมสี่ชั้นนอกจะเป็นการแบ่งเวลาของแผนที่ และแต่ละช่วงเวลาก็จะทำให้ท่าโจมตีเปลี่ยนไปด้วย สิ่งที่อันตรายที่สุดในเฟสนี้ก็คือ ถ้าเราโดนเกจพระอาทิตย์จนเต็ม มันจะทำให้เวลากลางคืนลดลง ถ้าเวลากลางคืนลดลงจนหมดก็จะทำให้เราแพ้ออกทันที และมันจะนับรวมกับเพื่อนทุกคนในปาร์ตี้ด้วย Phase สอง ตอนช่วงพระอาทิตย์ขึ้น เกจพระอาทิตย์ของเราจะไม่มีวันลดลง ถ้าโจมตีของ Phase หนึ่งจะถูกตัดออกไป ถ้าแสงพระอาทิตย์แผ่พุ่งจะกลายเป็นลำแสงเลเซอร์พระอาทิตย์แทน มันจะสุ่มตำแหน่งยิงจากจุดที่เราอยู่ และอาจจะถูกยิงเลเซอร์ดักใกล้ๆรอบตัวเรา ถ้าโดนจะทำให้หน้าจอขาวโพลนและเกิด damage สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง พร้อมทั้งทำให้เกจพระอาทิตย์เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าเลือดเราต่ำกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลำแสงจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น สาม เส้น และระดับ Extreme จะกลายเป็น สี่ เส้น นอกจากนั้นก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างที่สู้ก็จะมีลูกระเบิดสัญลักษณ์พระอาทิตย์ตามพื้น ถ้าโดนก็จะติดสถานะตาบอด เกจพระอาทิตย์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย และทำให้เลือดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะสุ่มระเบิดขึ้นมาเป็นช่วงๆ ส่วนท่าโจมตีประเภทแทงดาบและท่าพุ่งแทงจะยังคงเหมือนเดิม และเพิ่มเติมคือตาบอด แต่จะมีการเพิ่มท่าแทงอีกหนึ่งประเภทก็คือแทงเป็นลำแสงเลเซอร์ ยาวจนสุดแผนที่ ถ้าโดนจะเลือดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และติดสตันประมาณ ห้า วินาที แถมเพิ่มเกจพระอาทิตย์สูง ท่านี้ก็จะต้องหมอบหลบหรือกระโดดให้สูงกว่า หรืออ้อมไปข้างหลัง Seren ถ้าชาร์จดาบออร่าจะถูกตัดออกไป และท่าแทงอื่นๆ เมื่อ Seren แทงไปแล้ว สาม จังหวะ เมื่อ Seren แทงไปแล้วจะมีจังหวะตีฟรีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง และเราก็จะต้องหมอบต่อเพื่อหลบท่าแทงให้ได้ตลอดจนจบช่วงเช้า หลังจากที่ช่วงเช้าและบ่ายหมดลง Seren จะทำการใช้ท่าไม้ตายก่อนจะข้ามไปอีกช่วงเวลา ซึ่งถ้าโดนเต็มๆจะเลือดลด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มันจะมีพื้นที่ลำแสงพื้นที่หนึ่งที่แสงพระอาทิตย์จะสาดส่องลงมาไม่ถึงใกล้พื้น ให้ทุกคนไปหลบตรงพื้นที่ตรงนั้น ก็จะปลอดภัยจากการถูกท่าไม้ตายนี้ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งโดนท่าไม้ตายนี้ ทุกคนในปาร์ตี้จะตายทุกคน ห้ามใช้ skill ประเภท i-frame เด็ดขาด เพราะคนที่ใช้ i-frame จะรอดอยู่เพียงคนเดียว แต่เพื่อนที่เหลือจะยังได้รับผลกระทบและตาย แม้ว่าพวกเขาจะรอดจากพื้นที่แสงพระอาทิตย์ก็ตาม และอาจจะเสีย Heaven Door ไปฟรีๆ และเมื่อเข้าช่วงเย็นผลของการฟื้นฟู เอช พี จะถูกลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Seren ก็จะเปลี่ยนท่าโจมตีบางท่า ท่าแทงดาบจะมีการเปลี่ยนจากท่าแทงเลเซอร์ เป็นชาร์จฟันแบบ damage รุนแรง ในระดับ Normal จะเลือดลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในท่าฟันครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง แต่ถ้าเป็นระดับอื่นจะโดนเลือดลด สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกการฟัน ซึ่งการฟันครั้งแรกจะเป็นรูปแบบ forward dash ไปข้างหน้า หนึ่ง และ สอง ครั้ง ส่วนครั้งที่ สาม จะหยุดอยู่กับที่ เราจะมีจังหวะโจมตีประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ระหว่างที่ Seren กำลังชาร์จ ส่วนท่าพุ่งแทงไปข้างหน้าของ Seren จะทำ damage ใส่เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในท่าแทงปกติจะเลือดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่าแทงดาบทุกท่า ถ้าโดนจะทำให้ติดสถานะเผาไหม้ เลือดลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สาม วินาที ถัดไปก็คือ Seren จะยกดาบชี้ขึ้นฟ้า ก็จะมีอุกกาบาตพระอาทิตย์ตกลงมาในแนวดิ่ง ถ้าโดนจะเลือดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และติดใบ สามารถใช้ skill Dark Side หลบได้ ต่อไปมันจะมีแสงพระอาทิตย์ปรากฏเป็นแท่ง ถ้าผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีจะเลือดลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีในบริเวณนั้น แล้วก็จะมีกำแพงไฟที่ถ้ากระโดดผ่านก็จะเลือดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และติดสถานะเผาไหม้ แล้วก็จะวนลูปในช่วงเย็นไปเรื่อยๆ จนจบเวลาและโดนท่าไม้ตายเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจะสบายหน่อย เพราะเกจพระอาทิตย์ของเราจะ reset เหลือศูนย์ และถ้าโจมตีของ Seren จะไม่มีท่าไหนเลยที่ทำให้เกจพระอาทิตย์เพิ่มขึ้น และเกือบทุกท่าที่เราถูกโจมตีใน phase นี้ไม่จำเป็นต้องสนใจ โดน damage ไปได้เลย แต่ระวังอย่าไปอยู่ใกล้ๆ เพราะจะโดนท่าผลัก Super Knockback เลือดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และติดตาบอด กับท่าพุ่งแทงเลือดลด สิบเปอร์เซ็นต์ ติด Super Knockback ซึ่งอาจจะต้องหมอบหลบและอย่าไปอยู่ใกล้ๆ ที่เหลือคืออัด damage ไปเลย ปั๊มยาสู้สวนไปเลย ส่วนลำแสงที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นจะเลือดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว แค่เลือดลดเฉยๆ ต่อไปคือช่วงเวลาสุดท้ายก็คือช่วงรุ่งสาง Seren จะมีเกราะ เอช พี ขาวเพิ่มขึ้นมาทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เกราะ เอช พี ขาวจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สองสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่ง วินาที และก็จะมาพร้อมกับกวางนาราตะที่ฆ่าไม่ตาย หนึ่ง ตัวในตอนแรกเริ่ม และจะเพิ่มจำนวนถัดไปถึง สอง ตัวในระดับ Normal แต่ Hard กับ Extreme จะเพิ่มขึ้นถึง สาม ตัว โดยถ้าเราเข้าไปในระยะ Hitbox ของของมัน มันจะขวิดทำให้เลือดลด สิบเปอร์เซ็นต์ และโดน Super Knockback ถ้าเกิดถูกกวางโจมตี จะทำให้เลือด เอช พี ขาวฟื้น ศูนย์จุดหนึ่งสองหกเปอร์เซ็นต์ ในจังหวะเริ่มต้นให้เราหาพื้นที่หลบขอบแผนที่ก่อน และจังหวะที่ทั้งกวางและ Seren กำลังเคลื่อนที่มาหาเรา Seren จะใช้ท่ากับดักแสงที่จะค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และระเบิดลำแสงขึ้นมาจากพื้นทุกๆ สองจุดเจ็ด วินาที เคลื่อนที่จนหลุดออกจากแผนที่ ถ้าโดนจะทำให้เลือดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Super Knockback และเลือด เอช พี ขาวฟื้น ศูนย์จุ จุดหนึ่งหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อถึงจุดที่ Seren ขยับตัวเข้ามาถึงระยะก็จะใช้ท่าแทงพุ่งเข้ามาทำให้ต้องหมอบหลบหรือกระโดด up jump หนี ถ้าโดนก็จะเลือดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติด slow และ เอช พี ขาวฟื้น ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระหว่างพัก cooldown เมื่อมาถึงประชิดตัวก็จะโดนท่าแทงปกติเลือดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติด slow และ เอช พี ขาวฟื้นเลือด ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่สู้จะมีดาบหล่นลงมาจากข้างบน ถ้าโดนดาบที่ตกลงมาจะเลือดลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และติด stun ประมาณ สอง วินาที และระหว่างที่เรากำลังถูกไล่ล่า ก็จะมีก้อนพลังงานสีฟ้าที่จะเคลื่อนที่มาหาเราช้าๆ และมีสูงสุด หก ลูก มันจะเกิดขึ้นมาทุกๆ สิบห้า วินาที และเมื่อเราเข้าไปถึงระยะของของมัน มันจะทำการระเบิดออก ทำให้ติดสถานะสับสนทิศทาง เลือดลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าพวกมันไม่ระเบิดภายใน ยี่สิบสอง วินาที มันจะเกิดใหม่ทันที วิธีที่ได้ผลที่สุดในช่วงเวลานี้ก็คือการหนี เพราะสู้ยากมาก และเกจพระอาทิตย์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าโดนและต้องหลบให้รอดไปตลอดจนกว่าจะกลับมาถึงช่วงเวลากลางคืน พยายามโฟกัสที่ตัวของ Seren ถ้าหนีห่างจน Seren เข้าระยะ ก็จะโดนแทงพุ่งเข้ามาแน่นอน ที่เหลือคือกะระยะทุกอย่าง ใช้ skill ล่อบอสได้ เช่น Arrow Illusion ของ Marksman หลังจากจบช่วงเวลารุ่งสาง เอช พี ขาวทั้งหมดของ Seren จะ heal ในปริมาณเทียบเท่ากับ เอช พี ขาวทั้งหมด และจะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ จน Seren ตาย ถ้าเป็นการเล่นแบบปาร์ตี้ทั่วไปในช่วงเวลายุคปัจจุบันที่ผมอยู่ เขาจะทำการ burst ก่อนให้เลือดลดเหลือใกล้ตาย เสร็จแล้วรอเอาตัวรอดจนกว่า skill burst จะมาอีกรอบ และ burst ใน phase สองให้ตายก่อนจะถึงช่วงเวลารุ่งสาง เพราะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถหลบได้ ก็เลยใช้วิธีชนะง่ายที่สุดด้วยวิธีนี้ โดยพวกเขามักจะพยายามคัดคนที่ ซี พี รวมถึง เก้าสิบ ล้าน และลงกันในเฉพาะระดับ hard เป็นหลัก จบแล้วนะครับสำหรับ Guide บอส Seren ขอให้โชคดีและได้ emblem ไปใช้กันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และสนับสนุนผมให้ทำคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ
많은 피를 부릴 거라고 경고했었지. 그래. 초월자의 시대는 저물고 다가오는 운명은 그대들의 편이다. 운명을 믿는다면 말이야.
미숙한 생명의 무의미한 몸부림이라. 보기에 심히 가엾도다.